ก็จะซื้อผักมาหลากหลายชนิดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสลัด แล้วก็เป็นบวบฝรั่ง แล้วก็เป็นบรอกโคลี สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาปลูกผักกันนะคะ เพราะว่าไปซื้อผักมา แล้วก็มันจะเป็นต้นกล้านะคะ ไปซื้อมาแล้วก็จะเอามาปลูกตรงนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้มานั่งปลูกผักด้วยกันนะคะ อันนี้มันก็จะเป็นต้นหอมเนาะ ที่ว่าทำไปปลูกไปเมื่อครั้งที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเนาะนี่ มันก็เริ่มออกมาแล้วนะคะ ออกมาเป็นเล็กๆนะ เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาปลูกผักนะคะ เพราะว่าไปซื้อมาเนาะ ไปซื้อมาจากร้านเกษตรนะคะ มันก็จะมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ ไปซื้อมา เดี๋ยววันนี้เราก็จะเอามาลงดินนะคะ เพราะว่าดินเขาแบบว่าชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำมากเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อ 2-3 วันที่แล้วฝนตกนะคะ ก็เลยไปซื้อผักมา วันนี้เป็นวันหยุดด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันหยุด แล้วก็บรรยากาศตอนเช้าก็จะอากาศดีนะคะ แต่ก็จะร้อนๆอยู่เนาะ มานั่งปลูกผักด้วยกันนะคะนี่ มา เดี๋ยวมาดูน้ำผึ้งปลูกผักไปเพลินๆนะคะ ไป นั่งปลูกผักด้วยกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศเชอรี่นะคะ ก็จะต้นกล้า ไปเอาต้นกล้ามาเนาะ ก็จะเอามาปลูกลงดินเลย ตอนที่ว่าไปซื้อมาฝนมันตกนะคะ ก็เลยเอามาลงดินไม่ได้ ฝนตกประมาณ 2-3 วัน แต่ว่าตอนนี้แดดมีแดดละ ก็เลยเอามาลงดินนะคะ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้า สายๆแดดเขาก็ร้อนๆนิดๆนะคะ แดดร้อนๆนิดๆ จะเอามะเขือเทศมาลงตรงนี้ เอามะเขือเทศลงตรงนี้ ซื้อพันธุ์มะเขือเทศมา ซื้อมา4ต้นนะคะ เพราะว่ามะเขือเทศกินดี ได้ยินเสียงเครื่องบินไหมคะวันนี้ เขาก็หัดบินอีกแล้วนะคะวันนี้ ก็จะได้ยินเสียงเครื่องบิน ดินขุดง่ายๆ เพราะว่ามันร่วนซุยดีมากเลย เพราะว่าฝนตกไป 2-3 วันที่แล้ว อันนี้เป็นบวบฝรั่งนะคะเนี่ย จะเอาบวบฝรั่งมาลงตรงนี้ เพราะว่าเวลามันโตไง แล้วใบมันจะแผ่ออกเยอะ มันจะกินเนื้อที่ ก็เลยเอาเขาขึ้นมาไว้ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นสลัด สลัด ตอนนี้ยังไม่เห็นมีหอยทากนะคะตอนนี้ บรอกโคลีก็เอามาประมาณ 1 2 3 4 5 6 ต้นนะคะ 6 ต้น นั่งปลูกผักด้วยกัน นี่จะมาปลูกสลัด ตอนนั้นที่ปลูกครั้งที่แล้ว หอยทากกินหมดเลยเนาะ <laughs> ไม่ค่อยได้กินเลย หอยทากกิน ไส้เดือนเยอะๆนะคะเนี่ย เวลาขุดลงไปนี่ไส้เดือนออกมาเต็มไปหมดเลยไส้เดือนตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ มันร้อนนะคะเพื่อนๆ ก็เลยใส่หมวกนิดนึง จะได้ยินเสียงดังหน่อยนะคะ เครื่องบิน ได้ยินเสียงเครื่องบินเสียงเฮลิคอปเตอร์ ก็จะปลูกผสมผสานกันนะคะ อย่างละนิดอย่างละหน่อย ปลูกผักที่เราชอบกินนะคะ เราชอบกินอะไรเราก็ปลูกอย่างนั้นแหละเพื่อนๆ แต่ว่ามันก็จะมีหอยทากมากินกับเราด้วย เขาก็จะมาช่วยเรากินด้วยนะคะเพื่อนๆ โอ้ไส้เดือนตัวเบ้อเร่อเลย วันนี้เป็นวันหยุดนะคะ วันหยุดก็เลยไปซื้อต้นกล้าผักมาปลูกลงดินเนาะ เพราะว่า ฝนเขา ตกไป 2-3 วันที่แล้วฝนตกแล้วมันก็ ดินมันดีดีนะ ดินมันแบบว่าชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำ แล้วก็ร่วนซุยดีจังเลยนะคะเนี่ย ก็เลย ไปซื้อผักมาลงดิน ซื้อผักมา แต่ก็ยังซื้อไม่ครบนะคะ แต่แบบว่าค่อยๆทยอยเอาลงมา ปลูกทีละนิดทีละหน่อย เราก็จะได้ดูพื้นที่ของเราไปเรื่อยๆด้วยว่าตรงไหนยังว่างพอปลูกอะไรได้อยู่นะคะ วันนี้นะคะ อากาศก็จะร้อนๆ อากาศก็จะดีๆ วันนี้นะคะเพื่อนๆ น้ำผึ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะรดน้ำเนาะ รดน้ำ แล้วก็ ถอนหญ้านิดๆหน่อยๆนะคะ เนี่ยที่ขึ้นเต็มไปหมดเลย วันนี้นะคะ น้ำผึ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ติดตามรับชมแล้วก็เข้ามารับชมนะคะ เพื่อนๆ น้ำผึ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ